เพื่อนๆครับวันนี้พี่หมีจะมารีวิวปั๊ม submerse หรือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่นะ สาม นิ้ว สี่ แรงม้า สามพัน วัตต์นะครับจุดเด่นเลยคือปั๊มรุ่นนี้เป็นปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ที่ท่อออกใหญ่มากแล้วให้ปริมาณน้ำเยอะที่สุดเลยก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ก็เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าอยากสั่งซื้อปั๊มรุ่นนี้นะอยากได้น้ำเยอะๆสุดๆไปเลยพี่หมีรีวิวแกะกล่องให้หน่อยมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าให้อุปกรณ์อะไรบ้างครับปั๊มรุ่นนี้นะครับนี่ครับแกะกล่องมาแล้วก็จะมีตัวปั๊มแล้วดูท่อออกดูอีกครั้งดูอีกครั้งโอ้โหใหญ่จริงๆครับท่อออกเห็นไหมท่อออกสามนิ้วเลยนะครับแล้วก็นะครับจะมีนะครับนี่ครับกล่องสีส้มนะสามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดนะครับหรือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้นะครับนี่เป็นกล่องสีส้มนะครับแล้วก็แถมเครื่องมือช่างให้เหมือนเดิมนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปค label ของปั๊มกันดีกว่าครับเพื่อนๆครับปั๊มรุ่นนี้นะครับเป็นปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ท่อออกสามนิ้วนะครับแล้วก็นะครับ head ปั๊มอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรคิวน้ำสี่สิบเอ็ดคิวหรือว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นตารางน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่มือการติดตั้งกันดีกว่านะครับคู่มือการติดตั้งมีสองแพ็กเกจด้วยกันนะครับแพ็กเกจแรกเลยคือแพ็กเกจเบเกอร์ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับแนะนำให้ใช้เป็นแผงแบบ mono half cell ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับจำนวนแปดแผงต่ออนุกรมกันนะครับแล้วก็เอาสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับมาต่อผ่านกล่อง control ของปั๊มนะครับผ่านเบเกอร์นิดนึงนะครับเบเกอร์ DC นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากใช้ไฟบ้านด้วยก็เอาสายไฟ line neutral มาต่อผ่านเบเกอร์ AC นะครับต่อสายดินให้เรียบร้อยยกเบเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานนี่คือแพ็กเกจราคาประหยัดสุดก็คือแพ็กเกจเบเกอร์นะครับหรือต่อมาครับเป็นคู่มือการติดตั้งแพ็กเกจตู้เหล็กสำเร็จรูปกันฟ้าผ่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้แบบแพ็กเกจแบบครบชุดพร้อมใช้งานตู้เหล็กสำเร็จรูปกันฟ้าผ่านะครับก็เอานะครับแผงโซลาร์เซลล์แปดแผงต่ออนุกรมกันครับแล้วก็เอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์มาต่อผ่านเบเกอร์ DC ต่อเข้าตู้ control ปั๊มนะครับแล้วก็เอาสายไฟ line neutral ต่อผ่านนะครับเบเกอร์ AC ต่อสายดินนะครับมีเสิร์ฟกันฟ้าผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับยกเบเกอร์ปุ๊บปั๊มทำงานครับนี่คือคู่มือการติดตั้งแบบแพ็กเกจตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่านะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดู checklist นะครับคำแนะนำจากช่างเจาะบ่อบาดาลกันดีกว่านะครับช่างเจาะบ่อบาดาลนะครับแนะนำให้ใช้ปั๊มรุ่นนี้นะครับกับปากบ่อบาดาลขนาดตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปย้ำนะเพื่อนๆครับอยากได้น้ำเยอะๆนะครับปากบ่อท่านต้องใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าให้คิวน้ำเยอะมากนะครับปากบ่อต้องห้านิ้วขึ้นไปปากบ่อห้านิ้วใช้ได้ปากบ่อหกนิ้วใช้ได้นะครับ head ปั๊มห้าสิบสองเมตรนะครับสามารถหย่อนได้ลึกสุดนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเมตรหรือว่านะครับหย่อนได้นะครับอยู่ที่นะครับเจ็ดท่อนได้แปดท่อนได้เก้าท่อนได้นะครับเพราะว่า head ปั๊มห้าสิบสองเมตรนะครับจุดเด่นเลยคือให้คิวน้ำเยอะมากครับเอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงนะครับจากเพื่อนๆที่สั่งซื้อปั๊มรุ่นนี้ไปใช้งานในไร่ในสวนกันดีกว่าไปเดี๋ยวไปดูน้ำกันเป็นไงฮะตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โห เวลาใช้งานจริงน้ำเยอะจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับนี่คือปริมาณน้ำ สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงโอ้โหน้ำออกมาแรงเต็มท่อเลยเหมาะมากครับกลับไปใช้ในอะไรฮะนาข้าวนี่นาข้าวเลยต้องการปั๊มที่นะครับให้คิวน้ำเยอะๆแบบนี้หรือจะทำข้าว